ครับเรามาดูรายละเอียด งานสร้างบ้าน ไล่เก็บสีรายละเอียด ไล่เก็บสีรายละเอียดครับชมห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องครัวส่วน เพิ่มเติมเจ้าของบ้านอยากได้ไหม ส่วนต่อเติม ได้เก็บกระเบื้องครับ
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ แค่เธอไม่
เตรียมปิดงานก่อน มกราครับ ครับเรามาพามาดูครับสองหลังคู่ ทำงานรั้วประตูรั้วครับ พร้อม ครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับลงมือเมื่อ มกราครับ ก่อใกล้เสร็จแล้วครับรอหลังคามา ไล่ทับหลังเดี๋ยวไล่ฉาบ เดินไฟก่อนปีใหม่ครับ ไล่ก่อนเสร็จก่อนปีใหม่มกรามาหลังปีใหม่มาลุยต่อ ครับ นี่ครับนี่ ช่างใหญ่ไล่ทับหลังครับ ช่างคนนี้ไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ นี่ใหญ่ที่สุดนะครับช่างใหญ่ ช่างใหญ่ยกโป้หน่อยเร็วยกโป้หน่อย นี่ครับช่างใหญ่ครับ นี่ครับผลร้อยกัก นี่ครับผลร้อยกัก พล
ออกคือบ่จับ
มึงคือว่าจับไอ้พล เฮ้ยทักทาย FC หน่อยเร็ว เฮ้ย เร็ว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  มึงบอกคุยกับ FC หน่อย
นะ
คุยกับ FC หน่อยฝาก
ครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
หันหน้ามาคุยดีสวัสดีครับผมพลกัก
สวัสดีครับผมคนละกักกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สับตะไคร้
นี่ครับ ช่างเดี่ยวครับ เดี่ยวโขไทยครับเดี่ยวโขไทย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นี่เราให้หัวปตทมา เปลี่ยน หัวครับเนี่ยตรงข้ามมาเลยครับตรงสวยๆครับ